สวัสดีครับ ในบทที่ 1 ของทฤษฎีกราฟเบื้องต้นนะครับ เราก็ได้จบ ตอน 2 นะครับประเภทของกราฟที่เราควรจะรู้จักไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาตอนที่ 3 บ้างซึ่งจะ ทวีความเข้มข้นขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรอยเดินแนวเดินวิถีและกราฟเชื่อมโยงนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจนะครับคำว่ารอยเดินนะครับ มีปัญหากับหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราจะมาทำความเข้าใจคำว่ารอยเดินแนวเดินวิถีนะครับ ว่าคืออะไรตัวนี้ก็ ผมพยายามที่จะแนะนำเกี่ยวกับคำนิยามอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็หวังว่า จะนำไปต่อยอดได้ เพราะว่าคลิปหน้านี่จะเริ่มเกี่ยวกับการพิสูจน์แล้วนะครับ ซึ่ง จำเป็นที่จะต้องเข้าใจเกี่ยวกับ นิยาม ให้ดีๆนะครับ แต่สำหรับใครที่ อาจจะมีความสับสนบ้างค่อยๆค่อยๆทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงกล่าวนำก่อนว่าถ้าเรามองนะครับจุดยอดของกราฟเป็นเมืองและเส้นเชื่อมเป็นถนนของเมืองนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสนใจคือเส้นทางที่เราใช้เดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังเมืองหนึ่งมีลักษณะ ต่างๆอย่างไรนะครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่า ผมต้องการจะเดินจาก จุดยอด x ไปยัง y นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น เมืองระหว่างกลางเป็น A B C นะครับ ผมเลือกเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางนี้ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับ สามารถเขียนอยู่ในรูปของ สัญลักษณ์นะครับ ได้ก็คือ x e 1 a e 2และ y นะครับ แต่ถ้าเราเขียนเป็นกราฟเชิงเดี่ยวนะครับ เราทราบแน่นอนว่าจาก x ไป a นี่มันมี e 1เพียงเส้นเดียวนะครับ ในกราฟเชิงเดี่ยวนี่เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปเขียน เส้นเชื่อมว่า จาก x ไป a หรือ a ไป y ต้องผ่านเส้นเชื่อมไหน เพราะมันมีเส้นเชื่อมเดียว ซึ่งกรณีนี้จะไม่เป็นจริงกับกราฟหลายเชิงนะครับ ตัวอย่างเช่น เอาง่ายๆ แค่ไปจาก x ไป y นะครับ ถ้ามันมีเส้นเชื่อม E 1กับ E 2นะครับ ในการที่เราบอกว่าเป็น x E 1ไปยัง y นะครับ กับ x E 2ไปยัง y ในกราฟหลายเชิงตัวนี้ถือว่าต่างกันนะครับ แต่ว่าพอเป็นกราฟเชิงเดียวปุ๊บนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนชื่อเส้นก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเขียนได้ในลักษณะของชื่อจุดเฉยๆนะครับ คราวนี้นะครับ เส้นทางของเรานี่อาจจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน บางเส้นทางอาจมีลักษณะที่ซ้ำซ้อนนะครับ อาจจะผ่านถนนเส้นเดิมนะครับ หรือวกกลับไปเมืองที่เคยผ่านมาแล้วนะครับ ในขณะที่เส้นทางบางเส้นทางไม่มีลักษณะที่ซ้ำซ้อนเลยนะครับ ก็คือไม่เคยย้อนกลับไปยังถนนเดิมหรือเมืองเมืองเดิมเลยนะครับ ก็จำเป็นที่เราจะต้องแยกแยะเส้นทางในลักษณะต่างๆออกจากกันนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เราเริ่มจากแนวเดินก่อน walk นะครับ คือลำดับ v0 e1 v1 ไปเรื่อยๆ ถึง ek vk นะครับ เหมือนกับตัวอย่างของเราเมื่อกี้นะครับ ของจุดยอดและเส้นเชื่อมโดยที่เส้นเชื่อม ei นะครับ จะเชื่อมอย่าง e1 นี่เชื่อมระหว่าง v0 กับ v1 นะครับ ถ้าเป็น e1 ถ้าเป็น e2 มันก็จะเชื่อมระหว่าง v2 นะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ v1 เชื่อมระหว่าง v0 นะครับกับ v1 ถ้าเป็น e2 ก็เชื่อมระหว่าง v2 กับ v3 นะครับ เป็นแบบนี้เรื่อยๆ และเรียกแนวเดินนี้ว่าความยาว k เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้นะครับ เรามีตัวอย่างให้เนื่องจากมีเส้นเชื่อมปรากฏ k ครั้งในลำดับของแนวเดิน ซึ่งเส้นเชื่อมนี้ถ้ามันเกิดซ้ำกันเราก็นับ ทั้งๆที่มันซ้ำกันนะครับ คราวนี้รอยเดินหรือ trail นะครับ คือแนวเดินที่ไม่มีเส้นเชื่อมปรากฏซ้ำในลำดับ นะครับ แนวเดิน UV นะครับ หรือ UV walk คือแนวเดินที่มีจุดยอดแรก คือ U นะครับ จุดยอดสุดท้ายคือ V นะครับ U และ V นะครับ เราเรียกว่าจุดปลาย อย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ก็เรียกว่าเป็นแนวเดิน x y ได้ เพราะว่ามีจุดตั้งต้นคือ x จุดสิ้นสุดคือ y นะครับ และ แนวเดินนี้มีลักษณะเป็น รอยเดิน เนื่องจากว่าไม่มีเส้นเชื่อมซ้ำนะครับ คราวนี้เราอาจจะต้อง จำนิดนึงว่า แนวเดินกับรอยเดินมันต่างกันอย่างไรนะครับ แนวเดินนี่ก็ ผม พยายามที่จะหาวิธีจำยังไงก็ได้ให้มันจำได้ ผมก็จะชอบบอกว่าแนวเดินก็เหมือนกับเด็กแนวนะครับ ก็คือว่าเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไปนะครับ มีการซ้ำยังไงก็ซ้ำไป รอยเดินนะครับ ตัวนี้อาจจะปรากฏจุดยอดซ้ำได้ แต่ไม่มีเส้นเชื่อมซ้ำนะครับ รอยเดินมันก็เหมือนกับว่าถ้ามันมี มันก็เหมือนกับรอยนะครับ ทุกครั้งที่ก้าวไปรอยเท้ามันปรากฏแค่ครั้งเดียวนะครับ แม้ว่าจะมา ถ้าเราดูแค่เป็นรอยนะครับ เส้นเชื่อมแต่ละเส้น มันก็ถ้ามันปรากฏแค่ครั้งเดียวนะครับ ภาษา อังกฤษ walk นะครับ walk ก็เหมือนกับลิงนะครับ ลิง walk นะครับ ซุกซนไปเรื่อยนะครับ หรือแม้แต่ทางภาษา คณิตศาสตร์นะครับ walk ก็ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า random walk นะครับ อันนี้ก็จะ มักจะหมายถึงการเดินทางที่ค่อนข้างสเปะสปะนะครับ walk ก็จะมีลักษณะ ที่ยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็แนวเดินปิดนะครับ มันปิดยังไงก็คือแนวเดินที่มีจุดปลายทั้งสองในลำดับเป็นจุดยอดเดียวกันนะครับ กลับมาที่เดิมนั่นเองนะครับ ตั้งต้นที่ไหนกลับที่นั่นตัวนี้จะเป็น แนวเดินปิดนะครับ อย่างตัวอย่างเส้นสีแดงที่ปรากฏเนาะ จาก x ไป y จาก y กลับมา x x ไป z z ไปตัวนี้มีจุดยอดนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เป็นจุดยอดอยู่ นะครับ มีปัญหานิดนึง โอเค x ไป y นะครับ y กลับมาที่ x x ไป z z ไป u u ไป w w ย้อนกลับมาที่ u นะครับ u กลับมาที่ v นะครับ เขียนเป็น ลำดับ เนื่องจากเป็น อะไรครับ เนื่องจากเป็นกราฟเชิงเดี่ยว ดังนั้นเราเขียนแค่ชื่อจุดก็ได้นะครับ x ไป y นี่ x ไป y y กลับมาที่ x แล้วก็มีลำดับ อย่างนี้นะครับ เป็นแนวเดินที่ไม่ใช่รอยเดิน เพราะว่ามันมีการซ้ำเส้น x y นะครับ แล้วก็จริงๆ ซ้ำแค่เส้นใดเส้นหนึ่งก็จบแล้ว ตัวนี้ยังมีซ้ำเส้น u w ด้วยนะครับ ตัวนี้ความยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวเท่าไหร่ก็นับเส้นที่มันผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ หรือถ้าเรานับจากจุดยอดนะครับ ตัวนี้มี 1 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เส้นเชื่อมนี่มันจะอยู่ระหว่างจุดยอดนะครับก็เอา8ลบ1ก็ได้ความยาว7นะครับ ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างนี้นะครับ x ไป y y ไป z z ไป w w ไป x x กลับมาที่ v นะครับตัวนี้เป็นรอยเดินนะครับที่ไม่ใช่วิถีและไม่ใช่รอยเดินปิดเป็นรอยเดินเพราะว่าไม่ซ้ำเส้นเดิมถึงแม้ว่าจะซ้ำจุด วิถีถ้าเราจำได้นะครับเราเรียนใน กราฟ ที่เราควรจะรู้สังเกตว่าเส้น จุดยอดมันไปเรื่อยๆไม่ซ้ำจุดเดิมนะครับตัวนี้ก็เลยไม่ใช่วิถีด้วยวิถีนี่ก็เดี๋ยวเราจะ เรียนว่ามันจะมี2ความหมายนะครับ มันอาจจะเป็นกราฟในตัวของมันเองนะครับหรือเป็นในลักษณะของแนวเดินที่ปรากฏในกราฟนั้นที่ไม่ซ้ำจุดยอดเดิมนะครับเป็นรอยเดินที่ไม่ใช่วิถีและไม่ใช่รอยเดินปิดเพราะว่า มันเริ่มต้นที่ x สิ้นสุดที่ v นะครับจุดปลายคือ x กับ v ซึ่งไม่ใช่จุดยอดเดียวกัน นะครับ มีหมายเหตุตัวนี้นะครับวิถีนะครับถ้าเรามอง ในตัวกราฟนะครับในตัวกราฟอื่นๆนะครับ ซึ่ง เราไม่ได้มองว่าวิถีเป็นทางกราฟนะครับเราสามารถมองได้ว่าเป็นรอยเดินที่ไม่มีจุดยอดปรากฏซ้ำในลำดับนะครับตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผม ไปในนี้นะครับไป v x y z นะครับ v x y z ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีนะครับผ่าน ความยาว3นะครับไม่ซ้ำจุด คราวนี้นะครับวงนะครับสามารถมองได้ว่าเป็นรอยเดินปิดนะครับเป็นรอยเดินปิดที่ไม่ปรากฏจุดยอดซ้ำในลำดับยกเว้นจุดปลายตัวนี้ไม่ค่อย ใช้กันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วิถีเป็นรอยเดินนะครับวิถีเป็นรอยเดินเพราะว่าวิถีพอมันไม่ซ้ำจุดเดิมมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะซ้ำเส้นเชื่อมเดิมนะครับ เป็นรอยเดินรอยเดินก็เป็นแนวเดินนะครับ รอยเดินนี่ไม่ซ้ำเส้นเชื่อมเดิมนะครับ แนวเดินนี่ก็ ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับอยากซ้ำก็ได้ไม่ซ้ำก็ได้นะครับ ทีนี้ก็บอกว่าการเขียนแสดงแนวเดินในกราฟเชิงเดี่ยวไม่จำเป็นต้องเขียนเส้นเชื่อม ที่ เชื่อมระหว่างจุดยอด สองจุดในการเดินนั้นนะครับ ลงในลำดับได้นะครับ เราสามารถนิยามรอยเดิน UV วิถี UV รอยเดินปิดความยาวของรอยเดินและความยาวของวิถีได้ในทำนองเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นรอยเดิน UV นะครับ มันก็เป็นรอยเดินมีจุด เริ่มต้นก็คือ U นะครับ จุดสิ้นสุดก็คือ V นะครับ วิถี UV ก็เหมือนกัน เปลี่ยนคำว่า รอยเดินหรือแนวเดินเป็นวิถีนะครับ รอยเดินปิดก็คือเป็นรอยเดินที่จุดปลายคืออันเดียวกัน ความยาวของรอยเดินนะครับ หรือความยาวของวิถีเราก็ไปดูที่จำนวนของเส้นเชื่อมที่ปรากฏนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น คำนิยามนะครับที่สำคัญที่เราจะใช้ต่อๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของตอนที่ 3 ของบทที่ 1 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับตอนหน้าเดี๋ยวเราจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะเจอการพิสูจน์ทางทฤษฎีกราฟนะครับเรามาติดตามกันซิว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ